ลืมเรื่องผักหรือปลาไปก่อน อาหารที่ดีต่อสุขภาพที่สุดในโลกได้คะแนนโภชนาการสูงถึง 97 เต็ม 100 คุณคิดว่าอาหารชนิดนั้นคืออะไร มันอาจทำให้ความคิดของคุณพลิกผันเลยทีเดียว อันดับหนึ่งของโลก อัลมอนด์ ครองตำแหน่งอาหารสุขภาพที่ดีที่สุดในโลกด้วยคะแนนโภชนาการ 97 เต็ม 100 คุณคงคิดว่าอาหารประเภทนี้ต้องมาจากผักที่เขียวชอุ่มหรือปลาที่เต็มไปด้วยโอเมก้า-3 แต่ไม่ใช่เลย นี่คือจุดที่หลายคนอาจตกตะลึง เพราะอัลมอนด์ที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวันกลับเป็นผู้ชนะอย่างไม่ต้องสงสัย การกินอาหารหลากหลายมิติไม่ว่าจะเป็นผลไม้ผักถั่วเมล็ดพืชหรือเนื้อสัตว์มีความสำคัญมากต่อสุขภาพร่างกายของเราเพราะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคภัยร้ายแรงต่างๆเช่นโรคหัวใจเบาหวานอัมพฤกษ์อัมพาตและมะเร็งได้อย่างชัดเจนแต่คำถามสำคัญคือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอาหารชนิดไหนคือตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพที่สุดในโลก ล่าสุดนักวิจัยได้ทำการวิจัยและจัดอันดับอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงสุดมากกว่า 1,000 ชนิดโดยให้คะแนนแต่ละอย่างตามปริมาณสารอาหารและประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวม ผลปรากฏว่าอัลมอนด์เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงสุดจากการศึกษาที่เผยแพร่โดย Surrey Life Almond Almonds ได้คะแนนสูงสุดถึง 97 จาก 100 คะแนนทำให้มันแซงหน้าไปทั้งผักผลไม้และเนื้อสัตว์อื่นๆกลายเป็นอาหารที่ได้รับการยกย่องว่ามีคุณค่าทางโภชนาการมากที่สุดในโลก นี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม เพราะใครจะคิดว่าถั่วเล็กๆอย่างอัลมอนด์จะดีเยี่ยมขนาดนี้ นักวิจัยอธิบายว่าอัลมอนด์อุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว Mono unsaturated Fatty Acids หรือ MUFA ซึ่งเป็นไขมันที่ดีต่อสุขภาพที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพหัวใจควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและลดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระโปรตีนและใยอาหารในปริมาณสูงทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นโดยสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่อาจทำลายเซลล์ในร่างกายเช่นเดียวกับการกินผลไม้สดๆที่ช่วยให้ผิวและสุขภาพโดยรวมดีขึ้น มาดูสารอาหารเด่นในอัลมอนด์กันบ้างเพื่อให้ผู้เริ่มต้นเข้าใจง่ายๆแมกนีเซียม แมกนีเซียมเซาช่วยควบคุมความดันโลหิตและระดับน้ำตาลในเลือดทำให้หัวใจทำงานได้ดีและลดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานเหมือนกับการมีเพื่อนคู่ใจที่ดูแลสุขภาพภายใน วิตามินอี วิตามินอีเซาสารต้านอนุมูลอิสระสำคัญที่ปกป้องเซลล์จากความเสียหายทำให้ผิวขาวกระจ่างและลดอาการอักเสบในร่างกาย ทองแดงและแมงกานีส เสริมการสร้างพลังงานในเซลล์และดูแลระบบประสาททำให้คุณมีพลังงานตลอดวันและสมองทำงานได้เฉียบคม ไฟโตสเตอรอล ไฟโตสเตอรอลเซลช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลไม่ดี LDL ในเลือดลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจเหมือนกับเครื่องกรองธรรมชาติที่ช่วยให้หลอดเลือดสะอาด แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่มันชวนให้เถียงกัน ไมโครไบโอมในลำไส้กุญแจสู่สุขภาพยั่งยืนทีมนักวิจัยชี้ว่าสุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่การเลือกกินอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับสมดุลของจุลชีพในลำไส้กับไมโครไบโอมซึ่งจุลชีพเล็กๆเหล่านี้มีบทบาทสำคัญต่อทั้งสุขภาพกายและใจจนถูกเรียกว่า สมองที่สองของมนุษย์ เพราะช่วยในการย่อยอาหารสร้างสารเคมีที่ส่งผลต่ออารมณ์และเสริมภูมิคุ้มกัน คุณคิดว่าการกินโยเกิร์ตหรืออาหารหมักช่วยปรับสมดุลนี้ได้ดีกว่าอาหารอื่น ๆ หรือเปล่า นี่คือประเด็น ที่อาจทำให้หลายคนเห็นต่าง อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญเตือนอย่างชัดเจนว่าแม้อาหารอย่างอัลมอนด์จะมีคะแนนโภชนาการสูงมาก แต่ไม่ควรรับประทานอาหารชนิดเดียวซ้ำๆควรเลือกกินอาหารให้หลากหลาย เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนจากหลายแหล่งเช่นการผสมอัลมอนด์กับผลไม้หรือผักเพื่อเพิ่มความอร่อยและคุณค่าทางโภชนาการตัวอย่างเช่นคุณอาจโรยอัลมอนด์ลงบนสลัดผลไม้เพื่อเพิ่มสัมผัสกรุบกรอบและโปรตีนเข้าไป มาดูอาหารที่ได้คะแนนสูงสุดในรายงานนี้กัน อันดับ 1 อัลมอนด์ 97 คะแนน อันดับ 2 น้อยหน่าเชอริโมย่า 96 คะแนน อันดับ 3 ปลากระพงทะเล 89 คะแนน อันดับ 4 ปลาตาเดียว 85 คะแนน อันดับ 5 เมล็ดเจีย 85 คะแนน อันดับ 6 เมล็ดฟักทอง 84 คะแนน อันดับ 7 ผักสวิสชาร์ด 78 คะแนน อันดับ 8 มันหมู 73 คะแนน อันดับ 9 บีตกรีนหรือใบสีเขียวของหัวบีทรูท 70 คะแนน อันดับ 10 ปลากระพงแดง 69 คะแนน นี่คือส่วนที่อาจชวนให้อภิปรายกันอย่างรุนแรง มันหมูที่หลายคนมักมองว่าเป็นอาหารข้างทางกลับติดอันดับ 8 แซงหน้าไปถึงบรอกโคลี ซึ่งเป็นผักยอดนิยม คุณเห็นด้วยกับการจัดอันดับนี้หรือไม่ มีคนคิดว่าผักอย่างบรอกโคลีควรสูงกว่านี้ เพราะมีวิตามินซีและไฟเบอร์สูง หรือแม้แต่ปลาทะเลควรได้คะแนนสูงกว่าถั่ว บางคนอาจโต้แย้งว่าการจัดอันดับนี้เน้นโภชนาการแต่ละอย่างมากกว่าการกินจริงในชีวิตประจำวัน คุณคิดอย่างไร แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์สิเรารอฟัง สรุปได้ว่าอัลมอนด์เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงสุดในโลก ด้วยคุณสมบัติช่วยบำรุงหัวใจลดระดับคอเลสเตอรอลและเสริมภูมิคุ้มกัน แต่การมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืนยังขึ้นอยู่กับการกินอาหารให้หลากหลายรวมกับการดูแลสุขภาพโดยรวมเช่นออกกำลังกายประจำวันเพื่อเผาผลาญพลังงานและพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายฟื้นตัว คุณพร้อมที่จะลองเพิ่มอัลมอนด์ในมื้ออาหารประจำวันหรือยัง